โอ๊ยไม่อยากเรียนออนไลน์เลยอะไร้สาระทำไมฉันต้องเรียนด้วยเนี่ย เกลียดวิชาอังกฤษที่สุดเลยโอ๊ยวันนี้ไม่ต้องอาบน้ำหรอก เราสะอาดพอ งานเก่าก็ยังไม่เสร็จ งานใหม่ก็จะมาอีกแล้ว โอ๊ย น่าเบื่อที่สุดเลย ครู ความคิดฉันต่ำมาก บังคับให้นักเรียนเปิดกล้อง เพราะเหตุผลที่ตัวเองคิดว่าเรียนกับผี สมองคิดได้แค่นี้จริงๆเหรอฮะ ครูอังกฤษ อะไรเนี่ย เน้นสอนแต่แกรมมาเว้ย
นักเรียนคนไหนไม่เปิดกล้อง ฉันจะไม่เช็คชื่อให้ เปิดกล้องสิ ถ้าไม่มีใครเปิดกล้อง ฉันจะไม่สอน
โอ๊ย เปิดก็ได้เว้ย ตามใจนางหน่อยก็ได้ ทำไมต้องสั่งให้นักเรียนใส่เสื้อเหลืองตอนเรียนวิชานี้ด้วย ไหนๆก็เรียนเสร็จแล้ว เช็คเฟซโรงเรียนหน่อยดีกว่าว่ามีข่าวสารอะไรมาบ้าง ว่าไงนะ พรุ่งนี้เปิดเทอมเหรออ้าไม่อยากเปิดเลย <laughs> งานยังไม่เสร็จเลย ทั้งอังกฤษ ทั้งภาษาไทย ทั้งคณิตศาสตร์ <laughs> ยังไม่ได้จัดกระเป๋าเลย ทำไมเพิ่งมาบอกตอนนี้เนี่ย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ โอ้ยเปิดไลน์มาก็มีแต่เรื่องเครียดๆครูบอกจะให้ส่งสมุดตอนเปิดเทอม ทั้งครูอังกฤษ ทั้งครูวิทยาศาสตร์ <sighs> แหมก็ครูไปไวเองนี่นะ ฉันไม่มีทางจดทันหรอก อย่ามาว่าฉันเลยต้องเอาอะไรไปบ้างเนี่ย ไม่ได้บอกเลย ตารางสอนครูก็ไม่ได้เอามาให้นักเรียนดูเลย 2 ทุ่มแล้วรีบนอนดีกว่า พรุ่งนี้ไปรับกรรมต่ออีกตั้ง 6 เดือน <sighs> อยากกลับไปปิดเทอมเหมือนเดิมจังเลย โอ้โห เสียใจจังเลย พรุ่งนี้ก็ต้องเหนื่อยอีกแล้ว แถม ยังจะมาครูยังไม่ให้คุยกับเพื่อนด้วย กลัวโควิดขนาดนั้นเลยหรือไง ไม่อยากตื่นเช้าเลยอะเช้าแล้วสดใสมาก เฮ้ย ไปคาเฟ่ดีกว่า อุ้ย <laughs> ลืมไปว่าเปิดเทอมทำไมอะก็ได้ ฉันไปโรงเรียนก็ได้ <laughs> ทำไงดีเนี่ย สายแล้ว 7:30เพื่อนสนิทหายไปกันตั้ง3 คนแน่ฉันปล่อยให้ฉันอยู่ในห้องกับคนอื่นที่ไม่ได้สนิทเนี่ยนะ น่าเบื่อที่สุดเลย วางกระเป๋าแล้วก็นั่งที่ก่อนดีกว่า งานก็ยังไม่เสร็จตั้งเป็น6 งานแน่
โอเค ได้เวลาไปสอนห้องนี้และป.5/1 มีแต่เด็กน่าเบื่อ อะไรเนี่ย เด็กดื้อๆเยอะเลย ไม่ยอมส่งสมุดมาให้ฉัน แถมตอนเรียนก็ยังไม่เปิดกล้องอีก โอ้ยครูปวดหัวเลย สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะคุณครู
เด็กหญิงณัฐธิดา เอาสมุดมาส่งเดี๋ยวนี้
<laughs> คือหนูไม่ได้เอาสมุดมาค่ะ
ฉันไม่เชื่อ เอาสมุดมาเดี๋ยวนี้ แล้วกระเป๋าแกนั่นแหละสมุดฉัน แกโกหกฉันทำไมฮะ
เออเออ ก็ได้
เนื้อหาไปไหนหมดทำไมไม่จดฮะฉันบอกก็ยังไม่จบถ้าไม่ทันฉันก็เคยบอกแล้วไงว่าให้รีบทำไมไม่รีบ
อย่าตีหนูเลยนะคะ <laughs> อ่อยหนูไปครูอะสอนไม่ดีเอง <laughs> ครูอะสอนไม่ดีเองยังจะมาลงโทษที่เด็กเอง หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคุณผู้ชม